ดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนครับผมตอนนี้แอดก็มาตามแนวทางของเซียนทิพย์หรือว่าเซียนตาทิพย์เอาซื้อเต็มๆก็คือเซียนตาทิพย์เนาะครับท่านผู้ชม เลขวิ่งเพิ่นให้หกกับเจ็ดเพิ่นให้เน้นที่เจ็ดกับเข่าเนาะครับท่านผู้ชมเข่าเจ็ด
หนึ่งเมษายน
ส่วนจับคู่เพิ่นก็เอาสองสามสี่มาใส่ ก็เข่าเจ็ดสามตรงๆนะพี่น้องเข่าเจ็ดสามตรงๆบนล่างเนาะครับส่วนอันนี้คือหลักฐานนะพี่น้องเด้อ หลักฐานงวดที่แล้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
จนได้
นี่นะ
ฉายาว่า
ของพอทิพย์หรือว่าของเซียนตาทิพย์เอาง่ายๆคือเซียนตาทิพย์ พี่น้องเฮากับเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เนาะครับท่านผู้ชมเพียงคลิปย้อนหลังได้นะครับเด้อ
คนครับ งวดนี้เพิ่นก็ว่าจัดไว้เรียบร้อย เอาไปฝากไปต้อน เอฟ ซี พอใจดีเด้อว่าซั่น เออให้เพิ่นได้ชม ได้แย่งถึงแนวทาง
นี่แหละพี่น้อง
เพื่อมีโชคมีลาภ
นี่คือหลักฐานเนาะครับท่านผู้ชมเนาะหลักฐานนะครับเด้อ งวดที่แล้วงวดวันที่สิบหกมีนาสองห้าหกหก
ยี่สิบ สองตัว แขนแขนพี่น้อง
อ้าวพ่ออ้าวก็พ่อสวัสดีครับผม
ผมว่าสูบยาก่อนเพิ่นยาสูบ
โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
พ่อว่าใจเย็น
วันนี้พ่อเนาะ
ถ้าอยากได้
ครับนี่แหละเม็ดเดียวตัวเดียวครับผม
ถ้าอยากได้ของดีต้องใจเย็นเย็น
เออ
ใส่มัน อันนั้นโอนนั่น
เพิ่น
หลักฐาน
สมกับฉายา
มีหลักฐานมีหลักฐาน
มีหลักฐานครับมีหลักฐาน
หลักฐานมีหลักฐานมีเข้าเต็มเต็ม
มีหลักฐานมีให้บ่ให้ตรงๆเลย
หกกับเจ็ดเน้นที่เจ็ดเข้าเต็ม
เออ
ตัวเดียวกันตัวนี้
เต็ม
แมน
ผมก็ให้ตัวเดียวกัน
อืมเจ็ดเจ็ด
ครับสวัสดีครับผม
อ่าครับผม
สวัสดีครับผมครับ
เนาะ
อืมมาตามต่อ
ยกมือหลายเทียแล้วพ่อ มาตามกันต่องวดเลยเสี้ยนตาทิพย์
ครับ
เอาเป็นยังไงครับคุณพ่อคำนวณไว้แล้วบ่ครับงวดนี้
ก็คำนวณไว้แน่แล้ว
โอ้คำนวณไว้แน่แล้วเนาะ
อืม
ครับ
ครับผมโอ
มะก็อามานหลายบันไดเลขเข้าบนเข้าล่างพ่อ
้
ไม่ผู้เฮ็ดเลขบ่บ่ค่อยซื้อเลขปานใดเดะ
บ่ใครซื้อบ่
โอ้บ่ค่อยซื้อเลขบ่ค่อยนำปานใดครับโอ้ก็ดีใจอยู่
บ่ค่อยนั่นเดะ โอ้ดี
อืม
ดอกครับ
ดีดีดี
มันเข้าทั้งบนทั้งล่างไหม
ดีใจอยู่ดีใจอยู่ครับผม
นั่นล่ะ
เอาไม่ออกได้ว่าซั่น
ไต่กว่าหมู่เพราะว่า
เออ
ฮะ
บ่บ่ค่อยได้เล่นเลขปานใด
โอ้บ่ใครได้เล่นอืม
โอ้ครับผมเอา
แต่ว่าหั้นใช้ความคิดแบบนี้ซื่อๆบาง
โอ้ใส่ความคิดแบบนี้ซื่อๆ
ที่ยามใดมันลงโตก็เอาหนักอยู่คือกัน
โอ
ครับผ้ม
ครับผมอันมันอยู่กับเฮาลงตัวบ่ลงตัว
เป็นเป็นบางครั้ง ครับเป็นบางครั้ง
อืม
แล้วบัดนี้ได้ได้คำนวณไปแล้วเนาะครับเนาะ
อันงวด
คำนวณแล้ว
โอ้
อืม
เออ
คำนวณแล้วโอ้แล้ว
เป็นเป็นยังไงงวดนี้
เนาะ ปากกาเขียนไว้
มั่นใจบ่งวดนี้
มีความมั่นใจสูง
ครับ
โอ้มีความมั่นใจสูง
โอ้มีความมั่นใจสูงโอ้
โอ้พี่น้อง
โอ้งวดมื้อนึงก็ว่ามั่นใจเจ็ดก็แม่นเนาะ
พี่น้องเอฟ
แม่นคัก
ซี
ฝากพี่น้อง เอฟ ซีติดตามชมครับ
ความมั่นใจของเพิ่นสูงครับ
เอาเขียนใส่บ่รถมันก็ได้ดอก
เอาใส่บอลนี่ก็ได้ครับ
โอ้ใช่เลยพ่อ
บ่ต้องเขียนหรอกเนาะ
บ่เขียนเลยครับ
พ่อเขียนเลขได้เอาตัวเลขครับ
พ่อเขียนเลย เดี๋ยวพ่อเขียนกัน
ครับไปเบิ่งแนวทางเพิ่นนำกันเนาะ ว่าเพิ่นมั่นใจสูงครับงวดนี้มั่นใจสูงกว่างวดที่แล้วว่าซั่นครับผม
เลขวิ่ง
ไต่คือ
วิ่งสี่
ตัวเทิง
เอาครับผม
ครับวิ่ง
เดี๋ยวอีกสักครู่อืม
วิ่งสี่ ห้า
วิ่งสี่กับห้า
สี่กับห้า
สี่กับห้า
วิ่งสี่กับห้า
เอาหยังใส่บาดนี้
เอาหยังใส่
อ้าวครับ
เอาจับคู่ให้นะครับผม
เอาหยังใส่
พอเพิ่นเด่นมาที่สี่กับห้า
หกหกหกศูนย์ เจ็ด
เจ็ด
แปด
เอาเอาเจ็ดกับแปด
บ่หลาย
เอาเจ็ดกับแปดใส่
ใส่ ก็ได้เป็นสี่เจ็ด
สี่เจ็ดห้าเจ็ด
สี่เจ็ดห้าเจ็ด
ครับผม
สี่แปดห้าแปดสี่คู่เท่านั้นเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
มันมันเป็น
โอ้เขียนให้
เอา
บางวัน
นะครับเป็นประกบคู่ได้ปะ
เอาให้พ่อแต้มว่างกั้งกล้องก่อน
บ่ได้
อ่ะพ่อแต้ม
เอาเขียน
เพื่อพอแต้มเขียนก็ได้มันก็
พ่อแต้มเขียนเอา
เอาผู้เขียน
เออ
อันเพราะอันเพราะว่าพ่อเพิ่นก็บอกแล้วสี่กับห้าตัว
กลับเอาอยู่
เออ
เพราะว่าวิ่งเออ
ประกบเจ็ดกับแปด
เออ ตัวนั้นวิ่งอยู่แล้วสี่กับห้าเออ
เออเลขวิ่งเฮ็ดเลขวิ่งพอแต้มเขียนไม่ก็ได้
เอาเขียนไม่ก็ได้แต่ว่าตกได้มีคนเขียนกันอยู่หันคือเก่า
เออ
เออมันก็ลายมือเพิ่นคือเก่าหั่นล่ะ
อ่าเขียน
เออ
นี่คือตัวหนังสือ ไป หาเขียนไป
ตามวัดบ่
อันใดใช่ครับผม
ครับพระบวชใหม่พระบวช
อ่า
อืม
ใหม่
อืม
อืม
พระบวชใหม่เพิ่นสึกออกมา
อืม
ทิปท่อ
ทิพย์ครับ
พ่อพัน
พ่อพานครับ
พระบวชเขียนหนังสืองาม
กับผม
ทิปนี่บ่
เอาที่ที่ย่อยักษ์กระด้าน
เอาว่ามีย่อยักษ์
เออย่อยักษ์
ก็ได้
กะลั่นบ่
น้ำแน่ย่อยักษ์กระดานน้ำแน่ให้เจียมๆแน่ไม่ค่อยขัง
<laughs>
ครับผม
โอเค
ครับผม
อืม มันเป็นบนล่างบ่ครับพ่อ
บนล่าง
เออเรียกบนล่าง
เออบนล่างเนาะ
อืม
สี่กับห้านี่มานำกัน
เอา
สี่สี่กับห้า
อืมสี่กับห้ากัน
ครับ สี่ จับคู่ด้วยวะนี่
เจ็ดกับแปด
อืม
เจ็ดกับแปดบ่มานำกัน
เจ็ดกับแปดบ่มานำกัน
เจ็ดกับแปดไม่มาด้วยกัน
อืม
ครับตอนนี้จับคู่กันเนาะครับเนาะ
เออ
ครับ จับคู่
แต่สี่ห้า
เขาจับไปเอาเอาสี่กับห้านี่ไว้ทั้งหลักหลักหลักสิบบ่ครับ
หลังได้ก็ได้สี่ห้าห้าสี่เนี่ยมันสิเป็นเลขวิ่งพร้อมแล้วก็มานำกันได้
โอ้
โอ
โอ้มานำกันได้สิ
ครับผมวันนี้
้
บาดนี้ยิงจากพี่ไปใส่เจ็ดใส่แปด
โอ้จาก
อ๋อ
โอ้ครับ
สี่เจ็ดสี่แปด
ก็สี่
เอา
สี่เจ็ดสี่แปดห้าเจ็ด
เอา
แล้ว
ห้าแปด
โอ้สี่เจ็ดสี่แปดห้าเจ็ด
ไปจังซั่น
อืม
ห้าแปดโอ้ครับผม
สี่
สี่ห้าห้าสี่แล้วแล้วก็
เออ
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดสี่แปดไป
เออ
บ่หาบ่หาสี่บ่ต้องจับให้ เอฟ ซี เพิ่นจับเอาถ้ามัก
สี่แปด
อืม
สี่แปด
แม่นบ่พ่อ
ครับผม เอาไปซีคู่เอาให้เพิ่นจับเอา
อืมห้าเจ็ด
ห้าแปด
ห้าเจ็ด
เลขหน่อยหางเนาะพ่อเนาะ
ห้าแปด
มันบ่ค่อยหลายดอกมีแต่ซ้ำนี่คันเข้าก็คือเข้าแบบนี้คันบ่เข้าก็คือเข้าตัวเดียว
ครับ
อืม
เข้าตัววิ่งมัน
ก็คืออันครึ่ง
แต่เลขวิ่งบ่เคยหลุดแม่นบ่พ่อ
อันครึ่งงวดวันหนึงคืออีกคักเนาะ
ครับงวดนี้
วันนี้
เจ็ดสาม
บ่แน่คือกันในงวดนี้ก็โอกาสสูงโอกาสสูง
งวดนี้คือกันบ่
เน้นมากตัวใดครับ
ปาดโอกาสโอกาสสูง
เออพ่อสี่กับห้านี่ตัวได้นักกว่ากัน
เลขที่มักนี่
ครับ
มักตัวสี่เจ็ด
โอ้มัก
มักสี่
มักสี่เจ็ด
สี่เจ็ดดีครับโอ
เรียนสี่เจ็ดไปเลย
ว่ามักสี่เอาสี่เนาะเด่นสี่แม่นบ่ครับ
้สี่ เออเด่นสี่ครับผม
เลขเลขวิ่ง
ก็มีสี่เจ็ดสี่แปดเท่านี้สองหางแค่นี้นะครับเนาะ
ครับผม
สี่เหนียว
ส่วนเลขวิ่งก็เด่นที่สี่
อืม
วิ่งเด่นสี่ไปเลย
อ่าสีเด่นเด่นที่สี่เจ็ดนะครับผม
มันสิเข้าตัวเราเด่นบ่เท่านั้น
เออ
ก็บ่มีหยังเพราะอันนี้ท่านก็
เพราะแต่ว่ามันมา
เอาเบื้องต้นเพราะว่าเลขเขาบ่หลายหาง
แต่พอตะวันมา
เอามาให้พ่อ
ครับผม
อืม
ถือรูปบาท
เออ
ครับ
นี่อ่า
เอา
เลขสี่หางหนึ่ง
พ่อถือ
เนี่ยพอถือ
ก็จะได้
ครับ
เอาหาพ่อกันพร้อม
เอาพอถือถือเอาใส่เอานะครับจังหน่อยเออนะครับ
เออครับผม
เอาดีแล้วครับผม
เอานี่ครับพี่น้อง
บ่เห็น
นี่ครับพี่น้อง
พ่อตาทิพย์
ก็ตาทิพย์นะครับเด้อ
กะแคปหน้าจอไว้พี่น้อง
เออ แคปหน้าจอไว้ครับผมเซียนตาทิพย์กะให้บนให้ล่างแล้วครับผม
ครับ
วิ่งสี่กับห้าหนักแน่นแข็งโจโก้คือสี่ครับผม
ครับผม
หนักที่สี่เนาะครับจับคู่ให้เนาะครับเนาะสี่เจ็ดสี่แปดครับผมห้าเจ็ดและก็ห้าแปดครับผมส่วนเลขวิ่งตัวร่องก็คือเจ็ดกับแปดเจ็ดกับแปดเพิ่นว่าบ่มานํกันครับผมเพราะว่าเขาต้องแยกกันอ้ายกับน้องต้องแยกคนละทางครับผมเพราะว่าหากินคนละหม่องกันว่าซั่น
อ้ายกับน้องหากินกันบ่ได้
ครับอ้ายกับน้องหาผู้หนึงหากินบนผู้หนึงหากินล่างครับผม
ครับผม
ครับผม
เอาผู้หนึงเก็บเห็ดผู้หนึงใส่เบ็ดบ่
ฉะนั้น
ครับผมอ้ายกับน้องต้องแยกกันไปมันค่อยสิรอดครับผม
แคปหน้าจอเบิ่งนะครับเด้อเอฟ ซี
<laughs>
อ่า เอฟ ซี ครับผม
ครับ
เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางครับผมเพื่อเพื่อเป็นแนวทางหาซื้อฉลากกินแบ่งไว้นะครับเด้อครับผมเอาแคปหน้าจอไว้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เดี๋ยวฮอดมื้อเขาสิอั้นไหม
เซียนตาทิพย์
โอ้ฮอดมือเขาขี้อั้นว่าซั่น
นำเลยนะครับเด้อ
โอ้
มั่นใจเนาะ
พ่อเพิ่นว่า
เอามั่นใจ
มั่นใจ
โอ้มั่นใจคักฮ้อดมือขี้อั้น
ครับโอ มั่นใจหลายครับผม
ญาติมันอัน
เอา
อยากมันอ่านก่อนเนาะ
ย่านมันอ่านก่อนว่าซั่น เอฟ ซี
ครับผม
ครับ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้แล้วเด้อ
โอ้แสดงว่างวดนี้มั่นใจนะพ่อเนาะ
เอาขอให้พี่น้อง
มั่นใจ
เอฟซี
โอ้มั่นใจ
มั่นใจสูง
มั่นใจสูง
มั่นใจตัวพ่อว่าเดียวเขาขี้อั้น
มั่นใจสูงเอา
ครับผม
แคปหน้าจอไว้แล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับผมอ่าพี่น้อง เอฟซี
เอา ครับทีมงานรวยลายมื้อนี้
เอาพี่น้องเซียนตาทิพย์ก็ให้แนวทางมาเด้อครับเด้อท่านผู้ชมงวดที่แล้วก็เข้าเลขวิ่งเพิ่นก็หกกับเจ็ดก็เข้าเจ็ดส่วน
ครับเนาะ
จับคู่เพิ่นก็
ครับเลขก็ถือว่าบ่หลายหาง
ให้เจ็ดสองเจ็ดสามก็เข้าที่เจ็ดสามเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
สี่กับห้าเจ็ดกับแปดแต่ว่าถ้า เอฟ ซี บ่มักตัวคนจับคู่ไว้เราก็สามารถไปจับกับตัว
เดี๋ยวแอดอีก
ครับเด้อสี่กับห้านี่
ขี่อ่านอีกรอบขี่ทวนอีกรอบเด้อครับท่านผู้ชมเด้อ
สี่เจ็ดสี่แปดห้าเจ็ดห้า
เอาพี่น้องแคปหน้าจอครับผมแอดทวนอีกรอบนึงนะพี่น้องเด้อพอเพิ่นว่าสี่กับหามามานํกันได้แต่แปดกับเจ็ดมานํกันบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อมันก็ให้วิ่งวิ่งสี่กับห้าเน้นที่สี่เด้อพี่น้องบนล่างสี่กับห้าเน้นที่สี่บนล่างส่วนเลขประกบกับเจ็ดกับแปดมาประกบกันก็ได้สี่คู่สี่หางสี่เจ็ดสี่แปดห้าเจ็ดห้าแปดพ่อเพิ่นให้เน้นอยู่ที่สี่เจ็ดสี่แปดพี่น้องครับผมแคปหน้าจอด้วยครับเด้ออันฟังซ้ายมือนี่ก็คือของเก่าเด้อพี่น้องเด้อกระบนล่างคือเก่าหมดที่แล้วก็ได้ก็เข้าเจ็ดสามตรงๆ
ได้เขียนได้บ่น่ะ
เอา
ฮะ
ตามนี้ครับผมตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางชอบก็จัดขัดก็ผ่านไปหาจับจองลอตเตอรี่ไว้ครับผมคนละใบสองใบ
มันเบิ่งบ่ได้
ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยนะครับเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม